วิดีโอแล้ววิดีโอวิดีโออ่ะ ยูกิจะจุ๊บหน่อย อ่าตอนนี้ น้องยูกิมาบ้านหมามี มาเที่ยววันนี้น้องวันหยุด teacher ไปประชุม ก็เลยหมามี ไทยแลนด์ไปรับมาพี่ยูริเข้าใจไหม ตอนนี้น้องยูกิเล่น ไวไฟ ที่บ้านเมื่อหมี่อยู่เห็นไหมล่ะ เห็นไหมน้องๆดูให้น้องให้น้องพี่ยูริดูฟันหน่อยดิ ดูฟันหน่อยดูฟันหน่อย รักยังไง รักยังไงทำยังไงอย่างเงี้ยอย่างนี้ไง ฝากให้พี่ยูริยังไงพี่ยูริเนี่ย
พี่ยูริ
ตั้งใจเรียนด้วยนะ
ตั้งใจเรียนด้วยนะ
น้องสอบได้ที่หนึ่งนะ
น้องสอบได้ที่หนึ่งนะ
พี่ยูริสอบได้ที่สามเหรอ
พี่ยูริสอบได้ที่สามเหรอเออสอบได้ที่หนึ่งมันก็หัวปึกดิ
<laughs>
ปึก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 